พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ นั่นเซินเทียนหยุนนี่ คนที่ทำให้ศิลปินชายในวงการบันเทิงทุกคนต่างอิจฉาและชื่นชม เขากลับมาแล้วจริงๆ เขาเองน่ะเหรอคนที่เริ่มต้นเป็นนักร้องตั้งแต่เรียนมัธยม ทั้งเขียนเองและเรียบเรียงเพลงเอง และยังกำกับมิวสิกวิดีโอของตัวเองอีกด้วย ใช่ เขานี่แหละ2 ปีที่แล้วศิลปินตัวท็อปคนนี้ไง ประกาศถอนตัวชั่วคราวจากวงการบันเทิง หลังจากสิ้นสุดสัญญากับบริษัทเก่า แล้วไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ เฮ้ยเขาไม่ได้เพียงแค่มีใบหน้าอันหล่อเหลา แต่ยังมีพรสวรรค์อันน่าทึ่ง พี่เทียนหยุนเขากลับประเทศมาแล้วเหรอ สายตาเธอมองไปทางไหน สามีสุดที่รักของเธอยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคน นั่นก็แค่เพื่อนบ้านของฉันค่ะ เขาไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อพัฒนาฝีมือในอาชีพศิลปินของเขา โอเค มีความสุขในค่ำคืนนี้กันทุกคนนะ ลูกกวาดน้อยที่รัก ถ้าฉันรู้ว่าเกิดเรื่องราวมากมายขึ้นกับเธอ ฉันคงจะพาเธอไปต่างประเทศกับฉันด้วย อยากจะร้องไห้กับการตัดสินใจผิดซะจริง โอ้ศัตรูหัวใจของพ่อเหรอ เอาละฉันมีเรื่องด่วนที่ต้องทำอีก หลังจากมอบของขวัญให้ฉีโม่ถังเซตก็คงต้องไปแล้ว รอเดือนหน้าฉันจะกลับมา จะขอเชิญคุณทั้งสองไปทานอาหารด้วยกันนะครับ <laughs> ช่วยทำเป็นลืมไปเลยก็ได้ค่ะ ไว้เจอกันในงานพบปะเพื่อนบ้านของถนนนานหยวนดีกว่า ทำแบบนั้นได้อย่างไรเล่า เดือนหน้าวันที่3 เวลา 6 โมงเย็นที่โรงแรมใต้น้ำแอตแลนติก ผมขอเลี้ยงคุณเอง โอเค แล้วเจอกันที่นั่นนะครับ เหวยอี้ ฟันเฟือง แห่งโชคชะตา เริ่มต้นขยับอีกครั้ง หลังจากหายไปหลายปี ฉันหวังว่าเธอจะไม่ต่อว่าการกลับมาของฉัน วันถัดมา ร้านมิโค เหวยอี้นัดหมายพิเศษกับเจียนตันเพื่อไปเดินช้อปปิ้งด้วยกัน นี่คือคอลเลกชันใหม่ในฤดูกาลนี้ของแมคโคถูกออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์โดยเจ้าอันตง ว่ากันว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเอลฟ์แห่งฤดูกาลใบไม้ร่วง โอ้โห คุณเจ้าคนนี้เก่งมากจริงๆ ฟังดูเหมือนคำชม แต่ฉันรับรู้ได้ว่า มันน่าจะเป็นคำพูดเหน็บแนมมากกว่า ฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับเจนตันและเสนอสัญญาให้เธอมาเล่นหนังด้วย นักแสดงหญิงสามารถมีความรักกับใครก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบที่ไม่อาจประกาศต่อสาธารณชนได้ล่ะ ฉันพบเจอสิ่งนี้ตอนที่สลับสร้อยคอในกระเป๋าของเจียนตันเมื่อคืน บางทีอาจจะเป็นเพราะเธอซ่อนมันไว้ในกระเป๋า จึงทำให้เจียนตันระวังตัวเป็นพิเศษและไม่กล้าโชว์กระเป๋าต่อหน้าผู้คน แต่ตอนที่เราไปช้อปปิ้งด้วยกัน เธอดูไม่ได้กังวลกับการดื่มกาแฟและกินไอติมเลย เจียนตันเป็นนักแสดงหญิงมากความสามารถ เธอเข้าถึงทุกบทบาทที่ได้รับ บทภรรยาของหัวหน้าแก๊ง บทป่วยจิต บทเด็กสาวแต่งตัวเป็นผู้ชาย ฉันไม่อยากให้เธอพลาดโอกาสนี้เลย คุณผู้หญิงคะ คุณสวยจังเลยค่ะ ทั้ง3ชุดที่คุณลองเหมาะกับคุณมาก พนักงานแนะนำสินค้า รับทั้งหมดไปเลยไหมคะ ช่างเถอะมันแพงเกินไป ฉันจ่ายไม่ไหวหรอก งั้นฉันขอตัวนี้ละกัน ช่วยห่อให้ฉันด้วยนะคะ ได้ค่ะ สองคนนี้ดูเหมือนไม่ได้มาซื้อสินค้าแบรนด์เนมหรูๆบ่อยๆ ถ้าฉันจะแอบบวกเพิ่มค่าคอมมิชชั่น พวกเธอคงไม่ทันสังเกต ทั้งหมด 59,000 หยวนค่ะ ไม่ทราบว่าใช้บัตรหรือเงินสดคะ อะไรนะ 59,000 หรอ ทำไมคุณเพิ่มค่าบริการไป 40% ล่ะ คุณหนู ร้านค้าของแบรนด์เนมก็ต้องเพิ่มค่าบริการ และค่าใช้จ่ายที่ร้านออฟไลน์ก็จะแพงหน่อย ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้มิโก้ของเราก้าวข้าม BLN ไปเป็นแบรนด์แฟชั่นอันดับหนึ่งในประเทศแล้ว แน่นอนว่าวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่เป็นคุณสมบัติของร้านเรา ในเมื่อซื้อไม่ไหว เมื่อกี้จะลองมั่วซั่วทำไม ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใส่แล้วเหมาะหรือเปล่า เหมาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ และรู้ได้ยังไงว่าจะซื้อดีไหม คนจน ไม่ว่าใครก็กล้าเข้ามาในร้านของเราไม่ดูกระเป๋าตังค์ตัวเองเลยว่าพอไหม ไปเรียกผู้จัดการร้านออกมา ทัศนคติในการบริการแย่มากจะเหมาะสมกับการเป็นแบรนด์แฟชั่นอันดับหนึ่งในประเทศได้ยังไง ความสามารถทางอาชีพของคุณก็คือเพิ่มค่าบริการอย่างป่าเถื่อนและดูถูกลูกค้าตามใจชอบงั้นหรอ พี่เจนนี่ยังคงเป็นคนเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้เพราะไม่ได้ตรวจคันในกระเป๋านั้นถึงทำให้นางเงียบลง ชิรีบเรียกรปภ.มาด้วย พวกโจรเข้ามาโดยไม่ประเมินความสามารถของตัวเองยังจะคิดจะฟ้องร้องฉันอีกเหรอรู้หรือเปล่าว่าร้านของเราเป็นร้านอะไร <laughs> ขาดการสั่งสอนเสียจริง เพราะพวกนางออกไปและสั่งสอนให้เสียที แค่แต่ต้องพวกเราก็ต้องลองดูสิ เกิดอะไรขึ้น ผู้อำนวยการดีไซน์ของแมคโคเจ้าอันตงผู้จัดการร้าน วันนี้ผู้อำนวยการมาตรวจสอบพวกเธอก็แสดงออกแบบนี้เหรอ อายาบอสเป็นเพราะพวกโจรสองคนนี้อารมณ์แรงมากฉันไม่กล้าจะหาเรื่องหรอกก็ลองไปลองมาที่จริงอ่ะจ่ายเงินไม่ไหวอยู่แล้วก็อยากจะหาข้ออ้างหนีไปเท่านั้นลูกค้าคือพระเจ้าไม่ว่ายังไงก็ห้ามทำแบบนี้ให้พวกเขาอ่ะออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่ให้ร้องก็ถูกแล้ว เพราะถ้าหากซื้อไม่ได้แม้แต่โอกาสที่จะได้เห็นก็ไม่ควรให้ ต่อไปลูกค้าทุกคนที่เข้ามาในร้านก็ต้องถามยอดเงินในบัตรของพวกเขาให้ชัดเจนก่อน คุณเจ้าแบบนี้มันไม่เหมาะสมมั้งครับฉันไม่อยากให้คนธรรมดาเข้ามาในร้านอีก ดึงระดับของมิโคลดลงเจ้าวันตงอวดดีนะ ฉันยังมีบัตรใบหนึ่งอีกลองดูซิว่าเหลือเงินอีกเท่าไหร่ ของขวัญของแต่งงานของลินตู้ฉันไม่เคยใช้มาก่อนเลยพอดีเลยดูว่าข้างในนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ ชิจะมีเงินเท่าไหร่กันนะ นี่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  คุณนายเชื่อมหนึ่งกาแฟหน่อยครับขอบคุณค่ะ เป็นเกียรติของเรามากเลยที่ได้รับความรักใคร่จากคุณนาย จากนี้ไปคุณนายก็เป็นแขก VIP ระดับสูงของมิโค พวกเราให้บริการอย่างสุดใจจริง บริการอย่างสุดใจจริงเหรอ คุณพูดแบบนี้ฉันรู้สึกขายหน้าแทนคุณนะ คุณนายเมื่อครู่ผมต้องขอโทษด้วยที่ร่วมกันคุณกับเพื่อนของคุณ แต่ผมก็ถูกพนักงานโน้มน้าวจึงเข้าใจผิดคุณไม่ต้องห่วงพนักงานที่ไม่รู้ความแบบนี้ผมจะไล่เขาออกทันที แกกลับไปซะไปทบทวนตัวเองให้ดี ค่ะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับคุณนายพวกเราจะให้บัตร VIP ระดับสูงกับคุณด้วยได้รับส่วนลด 40% ช่างเถอะฉันชอบเสื้อผ้าของ BLN มากกว่าชอบชูเชนเออร์มากกว่า เที่ยวรักบัตรใบนี้เธอต้องการไหมไม่ต้องหรอกค่ะตอนนี้ฉันไม่ชอบเสื้อผ้าของร้านนี้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆ การซื้อขายในตลาดทำการค้าที่ยุติธรรมต้องไม่ละเมิดกฎต่อให้ฉันซื้อไม่ได้พวกคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาดูถูกฉัน หรือว่าฉันพูดผิด ใช่แล้วฉันได้ยินมาว่าเสื้อผ้าของมิโคหลายชุดลอกเลียนแบบกันทั้งนั้น มีหลายชุดดูคล้าย BLN มากเลย คุณนายเมื่อครู่คุณพูดว่าอะไรนะ ขอถามหน่อยครับคุณเจ้าอันตงอยู่ไหมครับ พวกเราเป็นตำรวจก่อนอื่นตอนนี้เรามีคดีเกี่ยวข้องกับเจียนเทาเมื่อ3 ปีก่อนรบกวนคุณให้ความร่วมมือกับเราเพื่อไปสืบสวน อีกอย่างคุณเซียนเยได้ให้หลักฐานการขโมยความลับทางธุรกิจของ BLN กับเรา เราเริ่มทำการตรวจสอบแล้วอะไรนะ ชุดใหม่ในฤดูนี้จะไม่ต้องเอาออกจากชั้นวางให้หมดพนักงานเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เซียนเย นางกล้าหักหลังฉันได้ยังไง ยังมีเสื้อผ้าอยู่ที่นี่เอาไปตรวจสอบให้หมดดูท่าฟ้าคงจะทนดูไม่ได้แล้วจึงกะที่จะไม่ให้พวกเราซื้อเสื้อผ้าของนิโค วันนี้ที่มาซื้อเสื้อผ้าของนิโคเดิมทีอยากจะรู้ว่าเขารู้เราแต่ไม่คิดเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงด้วย ฉันขอให้รุ่นพี่ที่อยู่สถานีตำรวจตรวจสอบเรื่องการลอกผลงานแต่ความเร็วของพวกเขาจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะ เหวยอี้ดูนั่นสิ ในเน็ตกำลังฮือฮา นิโคลราคาสวรรค์เหลือเชื่อจริงๆ นิโคลเจ้าอันตรงคัดลอกนิโคลคัดลอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ต้องมีคนใหญ่คนโตเข้ามาแทรกแซงแน่ๆเลยเกมทุนเหรอ หรือว่าจะเป็นฝีมือเขา เขาเรื่องหาตระกูลหลิน คุณจางมาแล้ว คุณชาหลินยังไม่มาเลยเชิญคุณฉางไปรอที่ส่งกับฉันสักครู่ฉางเทียนพ่อค้าอาวุธเพื่อนสนิทของหลินตู้ ลำบากแล้วล่ะ เพราะเรื่องนี้อาจจะเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของน้องสะใภ้ก่อนจะบอกกับอาตู้ต้องทักทายแม่บุญธรรมก่อนไหมนะ จากการสอบสวนในช่วงเวลานี้ข้อมูลหลังที่น้องสะใภ้อายุ18ปีถูกแม่หาพบเป็นความจริงทั้งหมด แต่ตั้งแต่น้องสะใภ้เกิดได้ไม่นานก็ถูกย่าขายให้กับพ่อค้ามนุษย์ตามเบาะแสนี้กับตรวจสอบเจอผู้หญิงอีกคน เชิญทางนี้ค่ะคุณฉาง เด็กผู้หญิงคนนี้หลังจากผ่านการค้ามนุษย์เมื่อ 20 ปีก่อนสุดท้ายก็ไหลเข้าสู่เขตที่ 7 ของประเทศดีเบาะแสขาดไปแค่นี้รู้สึกว่าเบื้องหลังในนี้ลึกมาก เทียนน้อย คุณแม่บุญธรรมหูหยินฟูริฟินไม่เจอกันตั้งนาน ลูกไม่ได้เจอแม่นานแล้วนะไปดื่มชาเป็นเพื่อนแม่สักแก้วสิช่วงนี้ยุ่งจังเลย ไม่กี่วันก่อนแม่เธอยังให้ฉันแนะนำแฟนให้เธออยู่เลยพอดีร่ามีรูปให้เธอ 2-3 รูปฉันว่าคุณหนูของตระกูลเหวยนั้นเหมาะกับเธอดี <laughs> ฉันอยากจะเล่นอีกหลายปีคงไม่รีบแต่งงานหรอก พ่อของอาตู้เสียชีวิตตั้งแต่เด็กและคุณนายฟูริฟินจึงได้สืบทอดตระกูลหลินต่อหลังจากงานเลี้ยงดูหลินตู้จนเติบโตเป็นเด็กที่มีความสามารถค่อยลาออกจากตำแหน่งจนถึงตอนนี้ก็ยังมีผลกระทบต่อตระกูลหลินมาก แค่ดูเฉยๆไม่ได้ล่าช้าอะไรหรอก แม่บุญธรรมมาขวางทางฉันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ต่อไปฉันคงจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องของน้องสะใภ้ไม่ได้แล้วตกดึกในห้องของเหวยอี้ทำไมคืนนี้คุณถึงทำท่าแบบนี้กับฉัน คุณชายหลิน เรื่องของเจ้าอันตงคุณเป็นคนอยู่เบื้องหลังสินะที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้นี่เองสินะเดาถูกแล้ว ไม่ต้องซาบซึ้งไม่ต้องขอบคุณด้วยความสามารถของเธอก็สามารถโค่นล้มเจ้าอันตงได้เช่นกัน ฉันลงมือทำแค่เพราะเรื่องนี้มันทำให้ฉันไม่พอใจมากเท่านั้นเธอไม่ต้องคิดมาก เป็นอะไรไป หลินตู้ขอโทษนะ ตั้งแต่เราแต่งงานกัน ฉันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนายเลย คุณมักจะจัดการทุกอย่างอย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบเสมอ สมบูรณ์แบบจนทำให้คนปวดใจด้วยชาตินี้ฉันควรจะเป็นคนปกป้องเธอ แต่ผลสุดท้ายก็เป็นคุณปกป้องฉันมากกว่า สมบูรณ์แบบหรอ ที่จริงแล้วเธอช่วยฉันไว้เยอะเลยคุณแม่คุณลุงจงพวกเขาต่างก็เห็นอยู่กับตาเพียงแต่ไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเอง ให้ฉันพึ่งหน่อย หลินตู้ ฉันไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนเลย เฮ้ยเริ่มนึกถึงความทรงจำที่ไม่ดีขึ้น ตั้งแต่9 ขวบไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรฉันเริ่มป่วยเป็นโรคประหลาด เห็นได้ชัดว่าอยู่ๆไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กลับรู้สึกเหนื่อยล้าวราวกับถูกดึงพลังออกไปให้หมด แม่บอกว่าจะเป็นโรคลมหลับไม่ยอมหลับไหลโดยไม่รู้ตัว แต่ฉันกลับรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนผ่านอะไรมามากมายและความทรงจำก็หายไปส่วนหนึ่งไม่เหมือนกับหลับไปแล้วอย่างเดียว ทุกครั้งหลังจากที่ฉันตื่นขึ้นบนใบหน้าของสาวใช้ที่อยู่รอบๆจะมีรอยแผลเป็น และสายตาที่พวกเขาจ้องมาที่ฉันก็รู้สึกหวาดกลัวราวกับกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ตอนฉันอายุ18 ปีฉันหลับไปตั้ง3 ปี แต่โชคดีที่หลังจากนั้นฉันหายดีกลับมาเป็นปกติ แต่ความรู้สึกที่หายไปบางอย่างรุนแรงขึ้นราวกับว่าสูญเสียคุณสมบัติล้ำค่าไป อย่างกับหาไม่เจอ ช่วงระหว่างฉันอายุ9 ถึง 21 ปีฉันติดอยู่ในกรงของโรคจิตเดือดร้อนในอาการปวดหัวและนอนไม่หลับเป็นประจำความจำเสื่อมภาพหลอนและภาพหลอนทางหูและอาการอื่นๆ ในขณะเดียวกันด้วยอาการป่วยทางจิตของฉัน ฉันจำเป็นต้องรักษาระยะห่างจากคนอื่นไม่มีเพื่อนไม่มีคนรักไม่มีแม้การยังชีพ ค่อยไปค่อยมาฉันกลายเป็นคนไร้ความรู้สึก ถึงจะไม่ยอมรับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่ง พูดตรงๆก็คือโรคจิต จนกระทั่งวันนั้นที่ได้พบกับเธออยู่ๆฉันก็มีพลังแห่งการรับรู้ เธอเคยเป็นผู้หญิงตาบอดแต่กลับทำให้ฉันรู้สึกสนิทสนมราวกับว่าฉันเจอคนประเภทเดียวกับฉัน ในช่วงที่ฉันอยู่กับคุณความรู้สึกของฉันก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติความรู้สึกที่ขาดการบางอย่างก็ค่อยๆลดลง ทั้งร่างกายและจิตใจของฉันมีการเปลี่ยนแปลง แต่สัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่าข้างหน้านี้กำลังรอฉันอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือนรก ถ้าหากข้ามเส้นนั้นไปอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่สามารถย้อนกลับได้เกิดขึ้น เพี้ย ซื่อเหวยอี้ในสายตาของเธอการหนีเลี่ยงความง่วงช้าการไม่มีความรักของฉันจริงๆแล้วมันเหมือนกับกลไกในการป้องกันตัวของฉัน ฉันคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าอย่าเป็นคนที่ขาดความรักและอย่าเป็นคนที่ถูกความรักทำร้าย ดังนั้นฉันต่อเธอเป็นรักที่ตื่นแต่ก็เป็นความรักจริงๆ ฉันรู้ว่ามันเป็นความบิดเบือนและโรคจิตแต่ฉันเปลี่ยนมันไม่ได้ ในที่สุดหลินตู้ก็เปิดใจให้แล้วบางครั้งเขาก็ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนที่เห็น ไม่เป็นไร ฉันจะใช้ความจริงใจสงบความบิดเบี้ยวใช้ความรักที่แท้จริงยับยั้งความโรคจิตพูดง่ายแต่ทำยาก ไม่ คำสัญญาคืนนี้ชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันฉันจะพิสูจน์ให้นายได้เห็น